สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแชร์วิธีการทำดอกเกสรดอกบัวนะคะ ซึ่งในการทำดอกบัวหลายๆแบบนะคะ จะต้องทำเกสรดอกบัวในลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะ อ่า อย่างก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องเตรียมริบบิ้นจำนวนทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ความยาวหกสิบเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายให้แหลมมุมแหลมนะคะ จากนั้นพับริบบิ้นให้ความยาวมันเหลื่อมกันประมาณประมาณสัก สองสาม เซนนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็พับกดให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็กลับด้านที่มันยาวตรงนี้ค่ะ ด้านนี้ให้อยู่ด้านบนอย่างนี้นะคะ อ่า หยิบริบบิ้นขึ้นมาเส้นที่หนึ่งซ้ายมือนะคะ เส้นที่สองขวามือ จากนั้นนำเส้นที่หนึ่งคล้องเข้าไป เอ้ย นำเส้นที่สองคล้องเข้าไปในเส้นที่หนึ่งนะคะ ให้เส้นยาวอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สามสอดเข้ามาในนี้ในเส้นที่หนึ่งค่ะ อันนี้เราจะทำฐานสี่นะคะ ส่วนเส้นที่สี่ก็จะสอดลักษณะนี้แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนเลยนะคะ ในการทำฐานสี่มันจะทำได้หลายหลายแบบหลายวิธี ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฐานสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการทำฐานแปดนะคะ เราก็จะหยิบริบบิ้นเส้นที่อยู่ข้างบน เฉียงไปด้านขวานะคะ เฉียงไปแบบนี้ อ่ะ แล้วก็หมุนตามก็ได้ ทั้งหมดสี่เส้นเราก็จะทำเหมือนกันหมดเส้นที่สองเฉียงขึ้นไปหมุน เส้นที่สามเฉียงขึ้นไปหมุน แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายเส้นที่สี่เราจะทำการสอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยฐานแปด จากนั้นก็วางลงนะคะ เพื่อให้มันง่ายต่อการหยิบริบบิ้น จากนั้นเราก็หยิบริบบิ้นเส้นใดขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ข้างบนจะมีสีสามเส้นสี่เส้น ข้างล่างก็จะมีสี่เส้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทิ้งเส้นนี้ด้านขวามือ เส้นบนขวามือทิ้งลงไปแล้วก็หยิบเส้นข้างล่างขึ้นมา ข้างบนทิ้งลงไป หยิบเส้นข้างล่างขึ้นมา ทิ้งลงไป หยิบเส้นข้างล่างขึ้นมา ทิ้ง หยิบขึ้นมา จากนั้นข้างบนจะมีสี่เส้นข้างล่างก็จะไม่มีให้หยิบแล้วนะคะ ฝั่งนี้นะ จากนั้นเราก็ทิ้งเส้นที่สี่ลงไป อุ้มขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อ่า เส้นที่นี้ เส้นที่สามก็สอดเข้าไปในรูนี้นะคะ สอดเข้าไปก็จะออกรูแรก อ่า เส้นนี้สอดเข้าไปในรูเดียวกัน แต่ว่าจะมาออกช่องถัด ถัด ถัดจากตรงนี้ก็คือช่องนี้นะคะ เส้นสุดท้ายสอดเข้าไปในรูเดียวกัน แล้วก็ออกเส้นถัดไป รูถัดไป จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ อันนี้ก็จะได้ส้มครึ่งลูกแล้วนะ ค่อยๆดึงให้กระชับก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านริบบิ้น กลับด้านมา ค่อยๆดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการข้ามสามนะคะ หยิบเส้นนี้มาข้ามไปสามเส้น ข้ามสามเส้นก็คือ หนึ่ง สอง สาม ข้ามสามเส้นนี้แล้วก็มาวางตรงนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด ทุกเส้น แปดเส้นเหมือนกันเลย เส้นนี้ ข้ามสามไป อ่า ข้ามสามไปแบบนี้นะคะ ข้ามไปสามเส้นแล้วก็มาวางตรงนี้ ข้ามไป อ่า ข้ามสามนับตรงนี้ดูง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเหลือสามเส้น เราจะก็จะไม่ไม่ข้ามแล้วนะคะ เราจะสอด ตรงนี้เราจะสอดตรงนี้ มาออกรูนี้นะคะ ค่อยๆดึง เส้นนี้สอดเข้าไปในช่องเดียวกัน แต่จะมาออกรูนี้ช่องถัดไปนะคะ เส้นสุดท้ายก็สอดเข้าไปก็จะมาออกรูออกช่องถัดไปเหมือนกัน อ่า ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็กลับด้าน อ่า กลับด้าน ค่อยๆดึงให้กระชับ ขั้นตอนนี้เป็นการสอดเก็บค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บริบบิ้นนะคะ โดยการสอดเข้าไปตามแนวของริบบิ้นเลย สอดเข้าไปก็จะข้ามไปสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ สังเกตง่ายๆ มันจะไปตามแนวของริบบิ้นเลย ถ้าเรากลัวจะผิดก็นับเอา หนึ่ง สอง สาม ข้ามสามเส้นก็จะอยู่ออกมาลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งหมด แปด เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ขอไปเร็วๆหน่อยเนาะ ถ้าไม่ทันก็ค่อยสต็อปไว้ ค่อยๆทำตาม เส้นสุดท้าย ก็จะไปตามแนวริบบิ้นอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยเนาะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการทำกลีบบัวแล้วนะคะ กลับด้านมา เราจะหยิบเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ อ่า ให้ดูใกล้ๆ แล้วก็จับมาเส้นไหนเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ พับ พับให้ ให้สามารถสอดริบบิ้นเข้าไปในช่องเนี้ยได้อีกนะคะ ก็ประมาณตาม ตาม ตามความกว้างของริบบิ้นตรงนี้เลย พับ บิด บิดขวาพับอย่างนี้ แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นมาอีกรอบนึงประมาณนี้ บิดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้ามาในนี้ สอดในช่องถัดไปก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งหมดแปดเส้นเลย บิดริบบิ้น กดให้เป็นรอย แล้วก็บิดริบบิ้น สอดเข้าในช่องขวามือของเราช่องแรกเลย ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เอาใหม่เนาะ บิดริบบิ้น กดให้เป็นรอย บิด บิดในลักษณะแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป บิดริบบิ้น กดให้เป็นรอย บิดแล้วก็สอด บิดริบบิ้นนะคะ กดให้เป็นรอยแล้วก็สอดเข้าไป ทันไหม บิดริบบิ้น กดให้เป็นรอยค่ะ แล้วก็บิดริบบิ้นอีกรอบนึง ในลักษณะแบบนี้ สอดเข้าไปในช่องด้านขวา ค่อยๆดึง กดให้เป็นรอย บิดริบบิ้น กดให้เป็นรอยค่ะ แล้วก็บิดริบบิ้นอีกรอบหนึ่งอย่างนี้ ไหน แล้วก็สอดเข้าไปในนี้ เส้นขวามือ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เส้นสุดท้าย บิดริบบิ้นให้กดให้เป็นรอยค่ะ แล้วก็บิดในลักษณะแบบนี้ อันนี้จะสอดตรงนี้นะคะ เส้นขวามือเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ค่ะ จะได้ในลักษณะหน้าตาแบบนี้นะ จากนั้นกลับด้านมานะคะ เราจะทำการเก็บริบบิ้น ก็สอดตามแนวของริบบิ้นเลยค่ะ โดยข้ามไปสามเส้นแบบนี้ สอดเก็บริบบิ้นให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ อันนี้ ริบบิ้นแตก โอเค แล้วก็ทำการสอดเก็บริบบิ้นเลยค่ะ ง่ายๆเลยขั้นตอนนี้ โอเค ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนเกินนะคะ สามารถตัดทิ้งได้เลยค่ะ โอเค ก็เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงาม เสร็จแล้วค่ะ กลีบดอกบัวของเกสรดอกบัวของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ